สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้พาเก็บอ่อมแซบ อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทาง กินดีมีประโยชน์นะบำรุงสายตาบำรุงเลือดได้เป็นอย่างดีเลย เนี่ยถ้าเกิดเขายังไม่ติดดอก เราก็จะไม่รู้ว่า ต้นเนี้ย เป็นดอกสีอะไร นะถ้าเกิดเขาไม่ติดดอกเราก็จะไม่รู้นะเนี่ย ทีนี้ เห็นใบเขางามๆเราก็จะไปทำก๋วยเตี๋ยว เนี่ยไปเนี่ยต้มจืด ผัดแกง ต้มจืดผัดน้ำมันหอยแกงกินสดได้หมดเลย อร่อยมากนะเนี่ยถ้าพี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทไม่บอกว่าเขา กินได้เราก็ยังคิดว่าเป็นวัชพืช พี่ยุ้ยได้ยินไหมจ๊ะพี่ยุ้ย ออกจากกลุ่มมานาน เราออกจากกลุ่ม มานานแล้ว เพื่อที่จะ ทำตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินหาเงิน <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเก็บไปกินแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่างๆกันให้ มีเงินมีทองพอสมควรเดี๋ยวกลับเข้ากลุ่ม จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ ต่อหน้าแม่พ่อวันจา สาบานผ่านฟ้า สัญญาต่อดินถิ่นรัก แล้วอะไรอีก ร้องไม่จบ ดำน้ำอีกแล้วบงบงบงเดี๋ยวน้องบีแซว <laughs> น้องบีช่องแม่บีปลูกผักใครสนใจกระท่อมกับขนมไปที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคน สุดแสนจะขยัน เดี๋ยวแพร่มมานานแล้วเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวคนดูที่เขาไม่ชอบอะไรที่มันยืดเยื้อเขาก็จะเข้ามาพูดมากจังเลย ไม่ได้เข้าเรื่องสักทีอ่ะเข้าเรื่องแล้วนะจ๊ะอันนี้คืออ่อมแซ่บ ที่พี่ยุ้ยที่บริษัทเราบอกว่าสรรพคุณดีเราก็ไปหาข้อมูลมาตัดกิ่งปักชำติดง่ายทิ่มทิ่มเข้าไปเนี่ยตัดแล้วเอาใบไปกินตัดกิ่งปักชำงอก รากจะงอกตามข้อ เบิงที่เบิงเห็นไหม ทิ่มลงดินเลยเนี่ยรากก็จะงอกตามข้อ ต้องให้ ปักลงไปในดินนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บงามไหมหม่องเนี่ยงามดีเราถึงจะต้องมาเก็บไง เพื่อที่จะเอา ไป ใส่ ก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวกินเองนะเราอ่ะ ใครอยากเห็นเราทำอาหารนู่นนี่นี่นั่นไปดูที่ช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel ที่เปิดทิ้ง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 ไว้ โดยที่ไม่ได้ซีเรียสละ เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยเราไม่ใช่ดารา เราไม่ใช่ดารา เราไม่ใช่คนมีชื่อเสียง บ่มีไผมากดติดตามหรอก นอกจากมีทีมงานโปรโมทช่อง อยากดังเนี่ยดาราอยากดาราดังนักร้องเขาจะต้องมีการโปรโมท มันจะต้องโปรโมท ใช้เงิน โปรโมทเยอะพอสมควร แต่เราไม่อยากดัง เพราะถ้าดัง ชีวิตส่วนตัวเราจะถูก ทุกคน ติดตาม <laughs> ฮะ ความเป็นส่วนตัวนี่ น้อยลงไปเลย เพราะฉะนั้นอยู่แบบเราเนี่ยดีที่สุด นะจะได้ไม่เป็นข่าวไปนุ่งไปไหนทำนู่นทำนี่จะได้ไม่เป็นข่าว <laughs> ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา มันก็ต้องแลกมาอยากมีชื่อเสียงมันก็ต้องแลก ความเป็นส่วนตัวของเรามันก็จะ ลดน้อยลง พวกเราเนี่ยอยู่แบบนี้ดีแล้ว เนี่ยเก็บใบไปกินแล้วก็อันนี้เลยเดี๋ยวเอาขึ้นปกคลิปก่อนดีกว่า นี่ เดี๋ยวตัดให้หมดเลยเขาจะได้แตกใหม่ ต้มมาม่าใครที่แบบว่า เนี่ยปลูกในกระถางแบบนี้ก็ได้ เนี่ย เอาจิ้มจิ้มเอาก้านมาทิ่มทิ่มเดี๋ยวกัน เนี่ยปลูกจิ้มเข้าไป ให้ข้อจมดินนะจ๊ะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาปักเลยแล้วกัน ปักให้ดูไปเลย นี่ เราเอามาปักไอ้นั่นไว้ ปัก ตอนนั้นเอาปักกิ่งมะยมไว้ เจอหอยทากกินเรียบร้อย พวกเราถ้าไม่มีพวกศัตรูพืชนะรับรองได้ต้นไม้ เราจะงดงามมาก และที่สำคัญเราก็จะได้กินด้วย แต่ทีนี้ ปลูกผักแบบปลอดสารอย่างที่บอกนะ เขาเป็นอาหารศัตรูพืช ยิ่งปลอดสารด้วยนะหอมหวานเลยทีเดียว นี่ผักเป็ดญี่ปุ่นก็เอาไปนี่เอาไปรวมได้นะไปรวมใส่ก๋วยเตี๋ยวไปผัดรวมกับอ่อมแซบก็ได้ แล้วก็คือเก็บมารวมๆกันผัดผักรวมมิตรอะบ้านเรา ดีจะตายเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาผัด ปลอดสารอีกต่างหาก ดีด้วย อึ๊บ พอดีคุณหมอผ่านไปแล้ว คุณหมออภิชัยในหมู่บ้านเราร้องเพลงเพราะ กำลังฝึกร้องเพลงกัน ลมเอ่ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้า ไม่ต้องการ ข้ากลัวเหลือเกิน กลัวรักที่สิ้นสงสาร กลัวรักจะทรมาน กลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ เรากับคุณหมออภิชัยสองคนส่วนมากจะอะไรวะ ส่งเพลงให้ฟัง ร้องแล้วก็ส่งเพลงให้กันฟัง <laughs> คุณหมอส่งให้เราฟัง เราก็อัดร้องส่งให้คุณหมอฟัง นี่การร้องเพลงเป็นสิ่งที่ดีมากๆ มันทำให้ชีวิตรู้สึก เดี๋ยวตัดดีกว่า มันทำให้มีความสุขด้วย ฝึกสมองบริหารปอดได้เป็นอย่างดี มันต้องคนที่ร้องเพลงแบบประจำประจำ เขาก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ความจำ เนี่ยตัดนี้เลย เดี๋ยวตัดให้กุดเลยดีกว่า เนี่ยถ้ายังไม่ติดดอก เราก็จะไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร ดวงใจข้าตรมแล้วลมเจ้าเอ๋ย อย่าเย้ยข้าเลย พัดเลยผ่านไปแล้ว ไม่ต้องห่วง ใช่ป่ะ ข้ายอมช้ำใจ ในรักที่ข้าเคยหวง ลมจ้าอย่าตามมาลวงสงสารดวงใจดวงนี้เถิดลมอ้าวจบแล้วอ่ะ <laughs> ให้ร้องไปแล้วมาร้องท่อนจบ เดี๋ยวเราต้องไปฝึกอันนี้รอ เดี๋ยวเอาดินมากลบๆแล้วเอาใบต้องอันนี้เราถ่ายตอนเช้า เพราะฉะนั้นมันจำเป็นมากเลยที่จะต้องริดใบออกให้หมด เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะ อะไร เหี่ยวเฉาตาย แต่มีใบของต้นมะยม อยู่เนี่ย เวลาทำอะไรเคยป่ะวางพวกนี้ทิ้งไว้แล้วลืม <laughs> หลายคนน่าจะเป็นเหมือนเรา วางทิ้งไว้เนี่ยแล้วก็เก็บตะกร้าเข้าบ้าน แล้วก็ลืมว่าเฮ้ยมันหายไปไหนไหมที่ตัดกิ่งมันหายไปไหน หลงนะวัยนี้มันหลงแล้วนะ ดวงใจข้าตรมแล้วลมเจ้าเอ๋ยอย่าเย้ยข้าเลย เว้ยงามคัก พัดเลยผ่านมาแล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไปฝึกร้องใหม่ อากาศเริ่มเย็นนะ ช่วงที่ผ่านมาก็เย็นนะหนาวด้วยหนาวตับแลบ <laughs> รู้จักว่าโอ้ยอากาศหนาวมากเลยที่บ้านหนาวตับแลบอ้าวสวัสดีก่อนป๊าป๊า Hello
Good morning.
Good morning ป๊าป๊าเรา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเก็บกินผักที่ ปลอดสารนะจ๊ะ
I have an appointment to play golf
โอเค
with Vista Golf Course.
นี่ ได้ยินป่ะ He speak English. I have to appointment to play golf at Vista
Golf course.
โอเค นะ Speak English สมัยหนุ่มๆนะถ้าเกิดป๊าป๊าเราดีๆนะโอ้โหภาษาอังกฤษนะ เป๊ะเลยไอ้โฟร์ลูกสาวก็เลยได้ภาษาอังกฤษจากป๊าป๊าไป ภาษาอังกฤษเป๊ะเลยลูกสาวเรา เราก็ชอบเรียนภาษาอังกฤษเช่นกัน คือเป็นภาษาที่ วิชาเป็นวิชาที่ ดึงคะแนนอย่างอื่นขึ้นมาไง ส่วนพวกคำนวณตกหมดแหละ <laughs> ติดลงติดรอซ่อมแล้วก็ไม่ผ่านนะคิดดูเอาก็แล้วกัน อาจารย์ซ่อมจนอาจารย์โมโหอ่ะ จนอาจารย์บอกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ให้มันไปเลยหนึ่ง <laughs> เกรดหนึ่ง <laughs> ขอบคุณอาจารย์มากเลย เราเป็นคนที่อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษอะเราโอเคอยู่นะแต่ถ้าเป็นพวกคำนวณสถิติคณิตศาสตร์ อะไรก็แล้วแต่ที่มีเรื่องคำนวณตกหมดครับท่าน <laughs> ไม่เหลือ ได้ดีพวกการตลาดนี่แหละ คุณป้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณป้าขออนุญาตถ่าย
หมอไปยังคะ
คุณหมอผ่านไปแล้วค่ะคุณป้า กับคุณหมอก็จะแบบว่าออกกำลังกายกันทุกเช้า น่ารัก
เมื่อคืนนี้
ค่ะ
ตื่นตี 3กว่า
ตื่นตี 3กว่าใช่ไหม
แล้วก็เลยนอนไป
อ๋อ
เผลอ
โอ้ย คุณป้ายังแข็งแรงอยู่เราก็เลยต้องแข็งแรงให้ได้เท่าคุณป้ามั่ง
โอ้ยหนูแข็งแรงกว่า
หมายถึงอายุเท่าคุณป้าไงคะ ต้อมจะพยายามแข็งแรง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็คือเราก็จะเก็บเอาไปเด็ดเด็ดเด็ดแล้วก็เอาไป แช่ตู้เย็น ไว้แล้วก็ คือสามารถแช่ช่องฟรีซได้น่ะ คือเวลาเราต้มน้ำร้อนๆใช่ไหมเดือดๆเงี้ย ใส่หมูสับลงไปก่อน แล้วก็เอาใบเนี้ยใส่ไปเลย ใบอ่อมแซ่บ ใส่ไปได้เลย แต่ของเรามีเยอะไงเราก็ไม่ต้องแช่ช่องฟรีซไง ถ้ามีเหลือมากๆก็เอาไปทำอะไรเปล่า ลงถังหมัก บ้านเราเนี่ยถังหมักอะ พืชผักขมๆ พวกพืชผักบ้านเราไม่มีอะไรไม่มีสารเคมีเจือปน ไปแล้วอากาศดีๆเช้าๆฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยจ้าได้เด้อนมๆวิ่งตามเจ้าของเลย หนุ่มๆเขาวิ่งตามเจ้าของ ชีวิตเกิดมาชะตาลำเค็ญ เกิดมาเหมือนมีบาปเวรตามพลานพาผจญ อัดอกเก็บไว้ทุกใจแน่นปรีล้น สุดเผยว่าจะพรำบนต้องทนซ่อนรอยปวดร้าว เพลงนี้เพลงอะไรวะ จะหวังสิ่งใดมิเคยสมปอง เจอล้วนความหม่นหมอง ครองคมคืนคำเช้า เสพสิ่งสุขสันต์ เหมือนลมแผ่วมาเบาๆดังเคราะห์ร้ายเรียงรุมเรา ดุจพายุโหมสมสาร ว่าเวเดียวได้ อ้างว้างและแสนวิเวก เหมือนอยู่ในม่านเมฆแห่งความทุกข์ทรมาน น้ำจิตเยื่อใย น้ำใจเมตตาสงสาร อยากเห็นเลือดเจือจานเจอแต่ มารใจดำเลือด เย็น เพลงอะไรม่านเมฆในม่านเมฆหรือเปล่า ไปดีกว่า <laughs> อย่าลืมนะจ๊ะพวกเราใครที่ยังไม่ได้ลงคลิปซะนะคลิปสั้นสลับคลิปยาวคนที่รักการปลูกคลิปสั้นสลับคลิปยาววนไปอย่างเงี้ยนะอัดไปมันรัวๆโดยไม่ต้องสนใจยอดวิวเพราะพวกเราเป็นช่องที่เจาะกลุ่มช่องเกษตรช่องปลูกผักลงไปโดยไม่ต้องสนใจหรอก ให้ทำเหมือนช่องคุณหน่อยบ้านไร่อำเภอยอม เห็นป่ะคุณหน่อยจะขยันลงคลิปมากเลยแล้วคุณหน่อยเขาไม่ได้สนใจยอดวิวลงไป คือยังไงพอไปย้อนดู จะมีคนรักการปลูกกลุ่มคนรักการปลูกเข้ามาดูเองใครที่ชอบปลูกอะไรก็แล้วแต่ว่านมงคลพืชมงคลดอกไม้กุหลาบต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชอบปลูกแคคตัสกล้วยไม้ ทำคลิปเลย ทำคลิปโดยไม่ต้องสนใจอะไรว่าไงจ้าโอ้หนุ่มๆเจอกันนะโอ้โหนี่เห็นป่ะเฒ่าชราความชรามาเยือน นะเจอกันตั้งแต่โอ้หลายปีมากแล้วเนี่ย ตั้งแต่ที่เขาเล็กๆอ่ะคิดดูเรามาอยู่เกือบ20 ปีแล้วอ่ะ ปีตั้งแต่ปี46อ่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะทุกคน แค่นี้นะ